สวัสดีครับ ผมปิยะพร ตันคงคารัตน์นะครับ เป็น กรรมการ อยู่ในร้านตั้งเซ่งจั้วนะครับ ก็เราเป็นธุรกิจครอบครัว ก็ช่วยๆกันทำงานนะครับครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับมาสาขาล่าสุดของตั้งเซ่งจั้วนะครับ สาขานี้เนี่ยคือตั้งเซ่งจั้วแสนภูดาษ
มีแนวคิดยังไงคะสำหรับ
มีแนวคิดยังไงกับสาขานี้นะครับ คือสาขานี้มันเป็นการต่อยอดจากสาขาต่างๆของตั้งเซ่งจั้วแล้วเราก็คุยกันเล่นๆเองว่าเราจะมีความ เอาจริงเอาจังกับเรื่องของความใช้วัสดุที่เป็นของแท้มากขึ้น อย่างเช่นว่าเสา ทางเดินก็เป็นเสาไม้ของจริงนะครับ แล้วก็ พวกปูนเนี่ยก็ใช้เป็นปูนเทแบบ นะครับ ข้างในร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านขายขนมเปี๊ยะมีร้านอาหาร ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะเปิดดำเนินการประมาณเดือนหน้านะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเวิร์กช็อป ส่วนของเวิร์กช็อปขนมเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะ พูดถึงว่าอย่างของเดิมเนี่ยเราเป็นร้านขนมเปี๊ยะ ให้คนมาซื้อขนมเปี๊ยะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าที่รู้สึกว่า อยากจะใช้เวลาเป็นในลักษณะของการท่องเที่ยวนะครับ ให้ได้รู้จักวัฒนธรรม มา Chachoengsao ขนมเปี๊ยะเนี่ยมันทำยังไงเหรอ เราอยากจะลองทำของเราเองได้ไหม เผื่อไปฝากให้คนที่เรารัก ครับผมแล้วก็ส่วนเวิร์กช็อปเนี่ยการที่จะได้ทำขนมเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่อง ประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปกว่าที่ขนมเปี๊ยะเนี่ยมันจะมาถึงตรงนี้ให้เราปั้นให้เราทานเนี่ยที่มาของตั้งเซ่งจั้วเนี่ยเป็นยังไง ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องราว story ของเราเข้ามา
แล้วพื้นที่ ของร้านตรงนี้มี
ครับผม ตรงนี้มีพื้นที่10 ไร่ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกมีความสุขมากเลยครับเพราะว่าสิ่งที่ตั้งใจทำเนี่ยมันก็เกิดผลลัพธ์ นะครับอย่างตอนที่เราคุยกัน ว่าทำไมเราถึงอยากจะทำร้านนี้ ร้านนี้มันไม่ใช่แค่เป็นสาขาหนึ่งเพื่อจะขายขนมเปี๊ยะนะครับแต่ว่ามันเป็นสาขาที่เป็น เรื่องของเรื่องราวของการ พูดถึงความภาคภูมิใจ ในอาชีพที่เรารับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกดีว่า สิ่งเหล่านี้มันก็มีความเชื่อมโยงกับทุกๆคนว่าทุกคนเราก็มีบรรพบุรุษ ใช่เวลาเราพูดถึงเรื่องงานที่บรรพบุรุษเราทำได้เป็นอาชีพให้เราเลี้ยงตัวเองเนี่ย
อืม
เราก็มีความสุข อันนี้เราก็ถือว่าเราสำเร็จ
เทศกาลปีใหม่อยากให้แนะนำ product สินค้าเมนูอะไรคะ
หรือโปรโมชั่นอะไรไหมสำหรับนะฮะ
ในเทศกาลปีใหม่ให้คนมาแวะ
ใช่ เทศกาลปีใหม่นะครับ ขนมเปี๊ยะเนี่ย เรา คนจีนลูกหลานจีนเนี่ยเวลาเราไป เจอญาติหรือว่าเจอคนที่เรารักนับถือเนี่ยเราจะฝากขนมเปี๊ยะแผ่นใหญ่ คนก็จะสงสัยว่าทำไมจะต้องซื้อขนมเปี๊ยะแผ่นใหญ่มัน กินก็ยากอะไรต้องหามีดมาหั่นแต่ว่าขนมเปี๊ยะสำหรับคนจีนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นของมีค่านะครับครับเวลาที่คนจีนเขาได้เนี่ยเขาจะเรียกครอบครัวมาล้อมวงกันหั่นเป็นชิ้นบางๆเอง ทานกับน้ำชา
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาได้รับขนมเปี๊ยะเนี่ยมันก็คือมันไม่ได้รับแค่ของกินนะครับมันคือการส่งต่อความสุข ความอบอุ่นของครอบครัวให้มาล้อมวงกัน ทาน ขนมอร่อยด้วยกันให้มีช่วงเวลาของความสุขร่วมกัน
อืม
เพราะว่าช่วงเวลาที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยจริงๆมันไม่ได้นานเลยนะครับ อ๋อทำไมถึงเลือกตรงนี้นะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ อยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์สมมติว่าลูกค้าอยากจะไปเที่ยวชลบุรีพัทยาระยองวนมาเนี่ย5 กิโลเอง บางทีเรามีร้านอาหารที่ตั้งใจทำ ก็เป็นร้านที่เป็นเมนูเหมือนกับเมนูที่บ้านเราทำอะไรกินกันสมัยอาม่ามี มรดกอะไรในเมนูอาหารที่เขาส่งต่อกันมาอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาใส่ในร้าน
ตอนนี้เปิด100%ยังคะเปิดได้กี่ส่วน
ตอนนี้เนี่ย ในร้านเนี่ยมันจะมี3 part 4 part part แรกก็คือร้านขายของฝาก ตอนนี้เปิดร้านแรก
อืม
นะครับส่วนร้านอาหารส่วนของเวิร์กช็อป กิจกรรมปั้นขนมเปี๊ยะแล้วก็ส่วนของพิพิธภัณฑ์อากงเนี่ย ก็เดี๋ยวรอ นะครับกำลังทำอยู่ครับ
อ๋อ
คืออย่างเนี้ยถ้ามาที่ร้านเนี่ย เราอยากจะ ให้เป็นที่ที่คนเนี่ย ได้ รู้จักกับขนมเปี๊ยะที่ไม่ใช่แค่ ของกินของฝากแต่ว่าให้เรารู้สึกว่า ขนมชนิดนึงเนี่ย ข้ามน้ำข้ามทะเลผ่านประวัติศาสตร์มาเนี่ย แล้วก็กว่าที่จะมาถึงรุ่นเราให้ได้ทานเนี่ยมันมีผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างผ่านวัฒนธรรมอะไรมาบ้างคือของสิ่งหนึ่งอยู่อีกประเทศหนึ่งอยู่วัฒนธรรมหนึ่งเนี่ย วันเนี้ยมาถึงที่บางค้าเนี้ย มันมีที่มาที่ไป แล้วมันก็มีความเชื่อมโยงคือเรื่องเราอ่ะมันเป็นเรื่องที่มัน ค่อนข้างใกล้ตัวเนาะเหมือนกับลูกหลานคนจีนก็เยอะในสังคมไทยอะครับแล้วก็ความเชื่อมโยง ของเราเนี่ยมันมีส่วนที่มันเข้าถึงง่ายได้ง่าย
อันนี้ปิดเหมือนที่ร้านไหมคะทุ่มหนึ่ง
ปิดเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันก็ใครผ่านมาก็แวะได้เลย
ผ่านมาก็แวะได้เลย
ให้เชิญชวนมาเที่ยว
เชิญชวนมาเที่ยว
มา
Chachoengsao ด้วยช่วงนี้ปีใหม่ก็มีงานที่หอธรรมพระบารมีนะครับโหเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เราจะได้เห็นผลงานรวบรวมผลงานของอาจารย์ชลูด
อืม
อาจารย์ชลูดคือใครอาจารย์ที่มีรูปมือนิ้วอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจเนาะมีรูป ประติมากรรมพระร่วงอ่ะอยู่หน้าธนาคารกสิกรเป็นโหปรมาจารย์คุณูปการของศิลปินไทยเลยนะใช่แล้วก็ถ้าท่านได้ไปดูได้ไปซึมซาบเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยครับที่จะได้มานะเป็นอีเวนต์สำคัญเลยครับ
โอเค
พา ไปดูงานแล้วก็มาแวะ เข้าห้องน้ำทานขนมได้
อันนี้ถามนิดนึงมีออนไลน์ไหมคะสั่งออนไลน์
ขอบคุณค่ะ
ออนไลน์ได้ครับก็ เข้าไปที่ตั้งเซ่งจั้ว
อ่า
TSJ 1932
อ่า